สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันในคุยข่าว 10 โมงนะคะ เช้าวันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายนค่ะ เช้าวันนี้อยู่กับคุณเป้พานุพงษ์และหญิงนราวันค่ะ
เตือนท่านผู้ชมหน่อยเลยนะฮะสำหรับใครที่ใช้รถเครื่องดีเซล แล้วก็อายุการใช้งานของรถเนี่ยค่อนข้างเยอะมากแล้ว
อืม ค่ะ
ระวังนะฮะเพราะว่าตอนเนี้ยเขามีมาตรการในการจัดการกับฝุ่น PM 2.5 อยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเล็งไปที่รถโดยเฉพาะเครื่องดีเซลที่มักจะปล่อยควันดำโทษปรับสูงสุดนี่สูงมากนะครับท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นรถปกติรถเล็กรถเก๋งรถกระบะเนี่ยสูงสุด
อืม อืม
1,000 บาทเลยนะฮะแล้วถ้าคุณไม่แก้ไขนี่ก็โดนปรับอีกนะฮะเดี๋ยวดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับโดยศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศสกพ.หลังจากนี้เราจะได้ยินศูนย์นี้กันเยอะนะฮะศูนย์นี้เพิ่งจะเปิดในปีนี้เองในช่วงที่ฝุ่นมันกำลังจะมาเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ศูนย์นี้เนี่ยเขาจะยกระดับความเข้มงวดมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดกับรถขนาดเล็กขนาดใหญ่รถโดยสารสาธารณะที่ปล่อยควันดำเพื่อแก้ปัญหามลพิษ ทางด้านรัฐบาลเนี่ยนะครับให้ความสำคัญยกเป็นวาระแห่งชาติแล้วสำหรับเรื่องฝุ่น PM 2.5 เพราะฉะนั้นการทำงานการบังคับใช้กฎหมายก็จะเข้มข้นตามไปด้วยเพราะฉะนั้นสกพ.หรือว่าศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ยเขาจะร่วมมือกันกับทุกๆหน่วยงานคือบูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับเพื่อลดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะ โดยกรมควบคุมมลพิษเนี่ยนะครับจะร่วมกับชุดตรวจการจากกรมการขนส่งทางบกจำนวนทั้งหมด 14 ชุดตรวจสอบตรวจจับรถยนต์ควันดำริมเส้นทางจราจรในกรุงเทพมหานครจริงๆเริ่มแล้วนะฮะในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าก็
อืม
3-4 เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่อากาศมันเอื้อทำให้ฝุ่นมันไม่ได้กระจายตัวไปไหนนะฮะก็ทำให้ค่าฝุ่นเนี่ยมันเกิน
ค่ะ
ฟังดีๆนะฮะเรื่องของค่าปรับเนี่ยถ้ารถควันดำเกินมาตรฐานเป็นความผิดอาญานะฮะปรับสูงสุด 1,000 บาทอันนี้สำหรับรถเล็ก ปรับสูงสุด 50,000 บาทสำหรับรถยนต์ขนาดใหญ่และห้ามใช้รถจนกว่าจะปรับเครื่องยนต์ให้มีควันดำเป็นไปตามมาตรฐานนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมขับอยู่บนตามท้องถนนเนี่ยนะฮะถ้าคุณเห็นไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถเมล์หรือว่าจะเป็นรถส่วนตัวรถกระบะที่เขาไปดัดแปลงอะไรมาแล้วเหยียบเร่งแซงบื้นแล้วควันแบบหูยขโมงชงเชงท่านจดทะเบียนไว้เลยแล้วท่านโทรไปแจ้ง
อืม
1584 สายด่วนของกรมการขนส่งทางบกแจ้งไปแล้วเดี๋ยวให้เขาดำเนินการต่อ
1584 นะคะดิฉันเห็นบ่อยโดยเฉพาะรถกระบะ
ใช่ <laughs>
บางทีอะเร่งทีปื๊ดดำจนมองไม่เห็นทางเลยอะอันนี้ก็น่าจะโดนปรับสักนิดนึงโดนจับสักนิดนึงก็ดีเหมือนกัน
เนาะ นะ เอาเยอะๆเลย
มลพิษมลภาวะมากเลยอะนะคะ
<laughs> นะ